Blind devotion, empty notions. Like a roaring ocean, slow in motion. Lay down your
สวัสดีครับ AwakenFirsto ครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับอัปเดต หนึ่งจุดห้า เอ้ย หนึ่งจุดเก้าห้าจุดห้าศูนย์ ฮะ เป็น อัปเดตใหม่ซึ่งกำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วผมทำเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว ถ้ากดสับก็น่าจะได้ แต่อันนี้ทำให้เพื่อคนไทยโดยเฉพาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ เดี๋ยวมันจะมี อีเวนต์ใหม่นะฮะ ที่กำลังจะออกมาคือชื่อว่า Here Come the Scorpio Event อันนี้ ถ้าให้เดาจริงๆแล้วก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ อีเวนต์ที่ top up แล้วได้รถนะครับ รถ permanent ก็ ถ้าสำหรับคนที่สนใจ อันนี้คือผมเองผมไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่มีใน พี ที อาร์ ส่วนอันที่สอง ก็จะมี Intel ใหม่ออกมาให้ สำหรับรัฐหนึ่งถึงสามสิบห้ามั้งฮะ อาจจะได้แล้ว แต่คือ รัฐหลังๆนี่ยังไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันต่อไปครับ ชุดฮีโร่ คือให้ตัวพวกนี้ใส่นะฮะ เขาจะอัปเกรด เขาจะเปลี่ยน วิธีอัปเกรดให้ อ่าฮะ อันต่อไป นั่นคือเป็นฟีเจอร์ใหม่ ส่วนอันต่อไปที่เขาจะแก้ในเกม ซึ่งจริงแล้ว <laughs> จะดีหรือไม่ดีนี่ก็คิดเอาเองแล้วกันนะ ก็เขาก็จะเปลี่ยนเวลาเราไปตี Capital Clash ที่ เวลาเราโดดไป มันก็อาจจะมีบั๊กบ้างในบางจุด ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะแก้อะไร เขาเขียนว่าเขาจะแก้เฉย ฉะนั้นมันไม่มี มากกว่านั้นฮะ อันที่สอง Ally Territory ถ้าสำหรับรัฐที่ มี ไอตัวนี้เลยฮะ เนี่ย <laughs> พูดถึงก็มาเลย นี่ตัวนี้ สำหรับ รัฐผมเองอะไม่มี คือ ก็จะงงๆอยู่ใช่ไหมฮะ คือ เวลาเรายึดได้แล้วเนี่ย มันจะให้ตัวเนี้ย แล้วเราจะมาอัปเกรด ใน อะไรเทค ตัวเนี้ยฮะผมเองผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มัน work ยังไง เพราะว่าในรัฐผมเองอย่างที่พูดก็ ไม่มีนะฮะ อันนี้ถ้าดูแล้วจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะเป็นห้าดาวกันหมด แต่ผมเองเนี่ยผมก็จะอัพเป็นห้าดาวเหมือนกัน แต่เดี๋ยว อีกรอสักแป๊บหนึ่ง จะได้เอาปืนมาลองเล่นดู โอเค อันต่อไปครับ ก็คือ Hero Training Area เหมือนกัน ก็คือ ในรัฐใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า เอาฮีโร่ไป อยู่ใน เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกัน ใช้ BlueStack นี่ภาพนี่มันชัดมากนะ <laughs> แต่มันเสียอย่างเดียวมันช้านิดหนึ่ง อืม โอเค อันนี้เป็นอ่า โอ้ เดี๋ยวเรามา cover ตัวนี้ดูอ่าอันนี้เป็นตึกใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยโผล่ขึ้นมาให้เห็น ทาดา อันนี้มันเป็นตึกใหม่ตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดูกันอ่าเรามาคุยโน้ตกันก่อนอ่าก็คือตรงนี้เนี่ย พอกดเข้าไปในฮีโร่เนี่ยเนี่ยนี่ ระบบเนี้ยมันยังเป็นรัฐเก่าอยู่ อ๋อแมน <laughs> คือมันจะมีปุ่มให้กดเพิ่มอีกอันหนึ่งฮะ มันจะเอาฮีโร่ไป สามตัวที่แข็งแรงที่สุดไปเป็นหัวเป็นผู้ฝึกมั้ง แล้วก็ไอเราก็ใส่ตัวที่อัพเลเวลไม่ถึงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเวลเดียวกันได้ ซึ่งในตัวนั้นเนี่ย ผม ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้น เพราะว่า อย่างที่พูดเราไม่ไม่มีให้ใช้ แต่ถ้าคุณรู้เนี่ยคอมเมนต์ down ลงมาได้เลยฮะ เพราะว่า ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทักษะจริงๆแล้วมันเป็นยังไง มันสามารถอัปเกรด ฮีโร่ที่ เวลไม่ถึงเนี่ยขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ย แต่พอเอาออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นเวลเดิม แล้วหรือว่า มันออกมาเป็นยังไงผมยังไม่แน่ใจฮะ ก็ ก็ฝากตรงนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคุยกับหลายๆคนมาก็คือคนไทยเนี่ยดูช่องอ่าเนี้ยเยอะ พอสมควร แต่ ไม่ค่อยได้ สับตะไคร้ฮะ ก็คือผมรู้ว่าดูไปแต่สำหรับคนไทยเนี่ยการสับเนี่ย มันจะเป็นใหม่อยู่สำหรับหลายๆคน ฉะนั้นผมก็ทำปุ่มไว้มุมขวาล่าง ปุ่มแดงๆฮะ กด subscribe แล้วก็ครั้งต่อไปเวลาผมอัพวิดีโอจะได้เรามาดูกันก็ขอบคุณตรงนี้ด้วยนะฮะ ต่อไป เขาจะแก้ game speed ก็คือ ตอนนี้คุณคิดว่าเกมตอนนี้เนี่ย มันช้ามันเร็วยังไงก็เขียนลงมาเลยฮะเพราะว่าผมเองก็ <laughs> เล่นมานานแล้วก็รู้สึกมันก็ speed เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำให้มันเร็วขึ้น หรือว่าช้าลง ยังไงก็ ตัวนี้ ต่อไป เราก็กลับมาดูฮะ Intel ใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ย โอเค ตัวนี้เลย นี่คือหน้า Intel ปกติใช่ไหมฮะ ถ้า คือตัวนี้ผมไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยได้เข้า ก็ รอแป๊บอ๋อแม่เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันมันจะเป็นรูปวิดีโอตัวนี้เหมือนกับมุมซ้ายอ่า actually รูปผมมันยังปิดมุมอยู่มันอยู่มุมมุมซ้ายบนฮะเป็นรูปวิดีโอ ก็คืออันนี้เนี่ย ผมก็จะได้เป็น story item นะฮะ ก็คือ โอเคอันนี้ อันนี้ไม่อ่านหนังสือมาสักพักหนึ่งแล้วฮะ ก็ เก็บไว้ก่อนอันต่อไปครับ โอเค อันนี้ก็เป็น work badge นะฮะ เหมือนเป็น work เอ่อ badge ของทหารเลย แต่ก็ยังไงเราก็มาช่วยนี่ก่อนแล้วกัน จริงๆแล้วไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ยมัน ทำให้อึดอัดนิดหน่อยฮะ <laughs> สำหรับผม แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้เป็นซอง patient file เป็น ของ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ผู้ป่วย ประมาณนั้น โอเคเราก็มาเก็บ เอา โถ <laughs> โอเคงั้นเราก็มา Intel กันฮะ ว่าโอเคอยู่ใกล้ โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลของพ่อของเบคก้า มีใครเคยอ่าน story ของเกมนี้อย่างฮะว่าใครคือใคร ก็ ถ้าอยากรู้นะฮะ คราวนี้เนี่ยเขามันจะกลับมาแล้วมันจะกลับมาให้เราอ่านเป็นตอนตอน ก็ เรื่องก็น่าสนใจดีฮะ ก็คือเนื้อตัวคนแต่ละคนก็คล้ายๆ The Walking Dead บ้างหมายถึงว่าคนบางตัวก็ดูคล้ายๆ ก็คือผมเองดูถึงซีซั่นห้า <laughs> แล้วก็หยุดเพราะว่าผมคิดว่าตอนจบมันเขาตันกับ เนื้อเรื่องมันค่อนข้างตัน ไปแล้วฮะหลังซีซั่นห้า ส่วนนี่ ผมชอบมากทั้งเสือทั้งหมาป่าสองตัว ผมอยากได้ brawler ที่ไม่ใช่ Bray and Rolex เป็น อาจจะเป็นแบบ พี่จาพนมขี่ช้างอะไรอย่างเงี้ยฮะมาเป็น brawler อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเนียนมากเลย โอเคก็คือ พอเรา พอเราได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าโอเคได้ magazine cover นะฮะ ในปี สองพันสิบเจ็ด ตึ๊ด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  โอเค อันต่อไป badge tag ออกมานะฮะ Drake ครับชื่อ Drake Luck Nameplate ฮะ Second level researcher of Double Helix Laboratory เป็น lab ของ Becca นะฮะ แล้วก็อันสุดท้าย patient file อ่า patient ชื่อ Drake Sack ครับนออันนี้ แล้วเขาคือใครอยากรู้ใช่ไหมฮะ งั้นอ่า โอเค นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อนี้ก็คือเป็นวันเกิดเกมประมาณนั้น ก็คือหน้าต่อไปเนี่ยมันก็จะพามาเป็นอของ World นี้ Power แล้วก็ Anniversary Memory ซึ่ง Anniversary Memory เนี่ย ก็จะกลับมาให้ อย่างนี้นี่เอง ใช่ไหมฮะนี่คือฮีโร่ทั้งหมดที่มี ในตอนนี้ ผมว่าตรงระหว่างโซอี้กับอีวาเนี่ยน่าจะเป็น เจ๊แกงน่าจะมาโผล่ตรงนี้ อ่าโอเค ต่อไปครับ อืมฮึ มันจะให้ title เรากลับมาหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ่อส่วนเรามาดูนี่ <laughs> continue เดี๋ยวชอบหลุดไปทำอย่างอื่นก็คืออ่า มาของเอ่อคุณเดรกอยู่ตรงนี้ เราก็ได้สามอันใช่ไหมฮะถ้าเราได้อีกสองอันเนี่ยเราก็ decrypt ออกมามันมันก็จะกลายเป็นเรื่องให้เราอ่าน แล้วก็ พอได้ครบเนี่ยเราก็จะได้สามร้อย biocap ขึ้นมาก็ฟรีๆครับของฟรีก็ดีอยู่แล้วแล้วก็มีอะไรให้เราอ่านเพราะว่า Intel ตอนนี้นี่คือเป็นอะไรที่ มันไม่ค่อยน่าสนใจมากเท่าไหร่ฮะคือแต่ละวันที่เข้ามาเนี่ยเราก็กด Intel ไปกดส่งทหารไปแล้วก็เนี่ย โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้เนี่ยผม มีครบทุกตัวแล้วแล้วก็ ฉาดไอ้พวกนี้ผมแม็กหมดแล้วมันก็ ขาดความ น่าสนใจ ไปฮะ โอเคอันต่อไปครับอันนี้หลายๆคนนี่คง อาจจะ ตื่นตาตื่นใจเล็กน้อย อ่า สำหรับผมว่าตื่นตาตื่นใจ <laughs> ผมไม่รู้สำหรับคุณว่าเป็นยังไง เรามาดู Hero Gear ครับ นี่ ใหม่ครับ ดูเป็นไงบ้าง ก็ ตัวนี้เนี่ย ก็คือเขาจริงๆแล้วผมว่า interface เนี่ยเอาเอาออกมา ดีกว่าเยอะเลย คือหลายๆคนเนี่ยคือ เฮ้ย ไอ้ brawler เนี่ย ไอ้กำปั้นเนี่ยมันคืออะไร อันนี้คือทหารยิงปืนใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้เป็น ทหารรถ ก็ แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปอ่ะไปดูเสื้อ ไปดู รองเท้าอย่างเงี้ยฮะ ก็คือ อีกอย่างหนึ่งที่เขาโชว์ขึ้นมาก็คือ อ่า มีใครใช้ได้ใช้ได้บ้างเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย work เพราะว่าหลายๆคนก็คือ scout นี่มันคือใครวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คืออันนี้ก็แบบว่า เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ แล้วมันก็เป็นแบบเราก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้ว่า อ๋อโอเค ไอตัวพวกนี้ใช้ตัวพวกนี้ อ่า โอเค ก็เท่อยู่ แต่คือเนี่ย ส่วนไอ ทหารราบเนี่ยมันมีอยู่แค่เนี้ย สีฟ้าตัวหนึ่ง สีม่วงตัวหนึ่ง แต่คือที่เหลือมันไม่มีแล้ว ตัวอื่นเนี่ยมันจะมีแบบเนี้ย อย่างเงี้ย มีสีม่วงสี่ตัว อ่า อันนี้ก็มีอีกสี่ตัวอยู่ตรงเนี้ยฮะ แต่ไอตัวเนี้ยมีแค่ตัวเดียว ก็ผมคิดว่าหวังว่าเกมคงจะใส่มาตัวฟรีเนอะมันจะได้แบบ มีตัวมีตัวทหารราบมันมีน้อยมากก็ ต่อไป ก็คือถ้าเกิดคุณ max แล้วลองแบบอย่างผมเนี่ยรองเท้า max แล้วเนี่ยก็คือมันก็จะอยู่ที่ห้าดาว มันก็จะเริ่มจาก หนึ่งดาวจนไปถึง ห้าดาวนะครับ ก็คือ สาเหตุที่เขาทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ในความคิดผมเนี่ยคือ เดี๋ยวเรากลับไปดูอีกช่องหนึ่งอย่างผมเนี่ยมันอยู่แค่สามดาวใช่ไหมเมื่อก่อนมันจะเป็นสี สีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทอง ซึ่งมันเป็นสามเลเวลแต่คือมันใช้ของเยอะ ลองพูดว่าเนี่ยจากสีม่วงเป็นสีทองเนี่ย ผมต้องใช้ไอ ตัว ดีไซน์เนี่ยฮะสี่ร้อยห้าสิบอันซึ่งเอามาจาก Trap แล้วก็ไอ Hero Gear เนี่ย ก็มาจาก Trap แล้วก็เราสามารถไปตีไอ ตีผีตาม map เนี่ยมันก็จะให้ตัวพวกนี้มาแต่คือผมต้องใช้สี่หมื่นสี่ สี่ yeah สี่หมื่นสี่ห้าร้อย ต่อชิ้นถ้าจะเป็นสีทองซึ่งแบบ ผมลองเล่นหนึ่งเดือนเต็มนะฮะ หนึ่งเดือนเต็มนี่คือตีผีตีอะไรพวกนี้ทุกวันเนี่ย ได้ สองหมื่นสองพัน ซึ่ง แต่คือใช้ stamina เยอะมากก็ แล้วแต่จะคิดเอาว่า มันมันต้องใช้เยอะขนาดไหน ก็ แต่คือพออันนี้ขึ้นมาเนี่ยคือจากสามดาวไปเป็นสี่ดาวเนี่ยใช้แค่ สี่พัน แล้วก็อันเนี้ยไอ้ดีไซน์เนี่ยใช้แค่สามสิบแปดนะฮะ ซึ่งแบบ ผมมีอยู่ สองพันห้าร้อย เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันว่าทำไมผมถึงมี สองพันห้าร้อย ฮะก็คือผมคิดว่า อันเนี้ยมันจะทำให้ chance ให้สำหรับคนที่เล่นอยู่ตามปกติเนี่ย จะสามารถโตขึ้นมาได้เร็วมากขึ้น ซึ่ง Hero Gear เนี่ยปกติคนไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่ ก็คือเออโอเค อัพได้ก็อัพ แต่ถ้าอัพไม่ได้ก็เออก็รอไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันแบบ ยากใช่ไหมแต่เนี้ยดูเหมือนที่จะแบบว่า เหมือนจะคว้าได้แล้วอ่ะมันมันใกล้มาก ก็ลองดูฮะ ต่อไป เอ่อเรามาดูทำไมดีไซน์เนี่ยมันมาเป็นยังไง ก็คือปกติเนี่ย เราจะมีเวลาเราตี trap เสร็จใช่ไหมฮะ เราไปกดดู trap ได้ไหมเนาะ เขาเปลี่ยน trap หรือยัง อ๋อไม่มี trap เนาะ คือปกติตี trap ได้เนี่ย มันจะได้สามดีไซน์ถูกไหมฮะ ก็คือจะได้ brutal lethal แล้วก็ไอเอ่อ huntsman เอ่อ design set สามอันอย่างละสามแบบอย่างละชิ้นเท่าๆกันแล้วแต่ rank ที่จะได้ อืม โอ้ actually เดี๋ยวเรามาดูนี่เดี๋ยวฮะผมว่าผมอาจจะยังไม่ได้ลบ โอ้ไม่มีฮะ อืมโอเค ก็คือ สรุปฮะง่ายๆ ก็คือ Lethal Set Design เนี่ยผมมีอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย มันก็จะแลกขึ้นมาเปลี่ยนมาเป็น แทนที่เป็น Lethal Set Design เนี่ยมันก็จะกลายเป็น Hero Gear Design แทน คือในรูปนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า มันจะเป็นทั้งกล้อง Scope แล้วก็ แว่นตารวมกัน อันนี้ Brutal Set ก็คือมันจะมันก็จะกลายเป็น Hero Gear Design เหมือนกัน Phantom ก็เหมือนกัน แล้วผมมี crate เก็บไว้อยู่แล้วอยู่พันสี่ ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยเอามา convert จาก สาม ช่องเนี่ยมาเป็นช่องเดียวกัน ซึ่ง ทำให้ง่ายขึ้นนะในความคิดผม ก็เลยอันนี้เป็น Hero Gear ใหม่ โอเค ต่อไปฮะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับคนไทยที่ได้เป็นผู้ว่านะฮะพี่โดมรัฐหนึ่งสี่สามแล้วก็หนึ่งแปดแปดนะผม ลืมอ่านชื่อจริงๆก็ยินดีด้วยครับแล้วก็ผมว่ามีอีกคนหนึ่งแต่คือ <laughs> ปกติผมคุยกับคุณไมเคิลแองเจโลบ่อยมาก <laughs> ใน State of Survival Thailand นะฮะก็คือ เขาเพิ่งได้เป็นแล้วก็โอเคฮะ ต่อไปทุกคน ออยากรู้ครับอันนี้ผมเปิดนี่ไม่ได้สร้างทหารเลยทีเดียว เอามารอให้ ทำวิดีโอนี้โดยเฉพาะฮะ นี่ฮะเราก็มากด train ใช่แล้วเนาะ ฐานที่สิบฮะ ที สิบเอ็ด อ่ายังไงยังไง มันยังไงเนี่ยอยากเห็นเหลือเกิน อ่า นี่ครับ ที สิบเอ็ด กำลังมาแน่นอนแต่คืออ่ายังไม่ออกในตอนนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเขายังไม่ไม่ประกาศให้ออกแต่คือมาให้ sneak peek เฉยๆ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะอัปเกรดให้เป็นเวลห้าเพื่อที่จะเข้ามาดู research ตัวนี้แต่คือ เราต้องมา research ตัวนี้ครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันหน้าตากันยังไง นี่ Military Science Technology Institute ถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแปลว่าอะไร แต่ เรามากดฮะเรามาดูวิธีอัปเกรดกันดีกว่า อัปเกรดได้เหมือนบ้านพลาสมาธรรมดาใช้เจ็ดสิบเอ็ด ก็สามร้อยห้าสิบห้า ถ้าจะเอาเป็นสองดาว ใช่ไหมฮะ คือข้ามไปก่อน ต่อไป ฮะตัวนี้ครับเท่เลยเหมือนอดูดาวอวกาศยังไงไม่รู้ คือเมื่อเช้าเนี่ยทำวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วก็เกี่ยวกับ ตัวนี้ laser sight เนี่ยก็คือ อเป็น hunter ก็คือเป็นทหารปืนทหารราบทหารรถ แต่คือถ้าจะ unlock ทหาร ถ้าจะ unlock ทหารรถกับทหารราบเนี่ยต้อง research ตัวนี้ก่อน ซึ่งเรามาดูตรงนี้ฮะ ตอนนี้เนี่ยเขาต้องการ laser sight level สาม ใช้หก พลาสมาในการอัปเกรด ก็ พูดง่ายๆก็คือเพิ่ม attack นะฮะ อย่างแรกเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันเพิ่ม attack แต่ไหนๆเราเปิดตรงนี้แล้วเราก็มาดูตรงนี้กันเพราะทุกสายมันจะเหมือนกันหมดนะฮะ ก็คืออันต่อไปเนี่ย ก็จะเป็น เพิ่ม health แล้วก็น่าจะเป็น defense อันนี้คือ อ่ายังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ คือสามอันแรกเนี่ย attack defense แล้วก็ health อ่าส่วน level สองเนี่ย อ่าตอนนี้จะกลายเป็น level สองแล้วนะฮะ ก็อ่า ก็จะเป็นอ่า attack defense health lethal รวมกันมาอีกทีหนึ่ง ส่วน พอมาถึงจุดนี้เนี่ย เราจะ march ได้ใหญ่ขึ้น แต่นี่ต้องใช้ level สามละ เนี่ย เขาแต่คือทุกอันเนี่ย ก่อนที่เราจะ research ตรงนี้ได้เนี่ย เราต้อง level ห้าให้หมด ซึ่ง โหดอยู่โหดอยู่อันนี้ อ่าตัวนี้ใช้อ่าหกสิบสองครับ คูณอ่าห้าไปก็ประมาณ สามร้อยสิบ ก็ ยังพอถูไถอยู่ก็มาร์ชใหญ่ขึ้นก็สามารถตีแรงขึ้น ง่ายๆ ต่อไปเลเวลสี่ฮะ อ่ารู้แล้วว่ามันมีปุ่มตัวใหญ่ๆอยู่ อยากรู้ใช่ไหม <laughs> อ่า ก็อันนี้ใช้ สองร้อย ดูนะฮะอ่าสองร้อยห้า อันคือ หนึ่งพัน ตอนหนึ่งอันได้ attack ศูนย์จุดเจ็ด ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> มันมันโหดนะอันนี้อ่า แล้วก็นี่ทุกคนรออยู่ ที สิบ มันคืออะไร อันนี้คือบ้านต้องเลเวลห้าครับ อ่า research อ่าบ้านเลเวลห้าถึงจะอัปเกรดไอ้ building นั้นให้เป็นเลเวลห้าได้ ส่วน ก่อนหน้านั้นเนี่ย เราก็ต้อง research อีกสี่ตัวก่อนที่จะมาถึงตัวนี้เนี่ย ซึ่ง อ่า ก็ คิดไปอันละพันอ่ะก็ สี่พัน พลาสมาไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อันต่อไปเนี่ย อันนี้ research ครั้งเดียวแต่ใช้ แปดร้อยหกสิบสาม เพื่อที่จะ unlock อ่า ที สิบเอ็ด ออกมา อ่า ซึ่ง อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมดูของอทีม Collab มาเนี่ย เขาจัด เขามานั่งนับให้ทั้งหมดเนี่ยฮะ ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะ <laughs> คือ ถ้า เล่นแบบไม่เสียตังค์นี่ก็ ตึกนี้เลิกดูไปก่อนครับ เพราะว่ามันอีกนานแน่นอน ส่วน อีกอันนึงอันใหม่ครับที่จะมาเนี่ยก็คือ ผมรู้ว่าหลายๆคนก็แบบ เฮ้ย โหพลาสมานี่แม่งมันวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้แบบ เท่าไหร่สิบสองถึงสิบหกอัน ต่อวันแล้วแต่ความโชคดีถูกไหมฮะ ไอตัวที่เดินไปเก็บเนี่ยสี่แปดวันหนึ่งก็สามครั้ง ก็สิบสองบางทีได้หกใช่ไหม ก็ อ่าแต่คือพอตอนจบเนี่ย นี่ เขาแถมมาให้อีกห้าครับ ก็คือประมาณเบ็ดเสร็จแล้วตีไปวันละยี่สิบอ่ะ กว่าจะได้หมื่นสองก็ช่วย อ่า <laughs> ช่วยทำคิดคิดเลขเอาเองฮะ ผม ตัวนี้นี่ คิดแล้วปวดหัวแทน ก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามฮะ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรถามมาได้เลยฮะ เพราะว่าเราก็เล่นเกมนี้กันอยู่ด้วยกัน แล้วก็คงอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ครับ ขอบคุณมาก